เจ็บเจ็บแสบๆนี่มันหลายวันแล้วนะคะประมาณอาทิตย์กว่าแล้วเนี่ย
ไปหาหมอเถอะครับคือที่ผมพูดตายเมื่อกี้ผมคือไม่ได้เจตนาจะแช่งครูเพ็ญศรีนะครับความหมายคือผมอยากให้ไปตรวจก่อนเกิดมันมีโรคอะไรที่มันร้ายแรงมันจะได้รักษาทันไงครับขอโทษนะครับผมไม่อยากให้ครูเพ็ญศรีแบบว่าไม่สบายใจ นี่ทำไมเวลามันไม่ตรงกันเลยวะเนี่ย เอ๊ะทำไม ครูเขา
ทำอะไรครับคุณเดโช
เปลี่ยน ครูเพ็ญศรี ครูเพ็ญศรีทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นนะครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
เพนสีก็งงเหมือนกันค่ะอยู่ๆก็ เสียงหายอยู่ๆก็เสียงมาอยู่ๆก็เสียงแหบเพนสีงงมากบางทีก็ <coughs> แต่ว่า ไม่รู้เป็นไงก็พยายามอยู่ค่ะพยายาม หาแบบที่มาที่ไปของเสียงแหบอยู่ค่ะ
ครูเพ็ญศรีผมว่าแบบนี้มันอันตรายนะครับว่าครูเพ็ญศรีไปหาหมอก่อนดีไหมครับ ให้หมอตรวจว่าเป็นอะไรเกิดมันมีโรคอะไรหรืออะไรไงที่มันเกี่ยวกับเส้นเสียงตรงนี้หรือเป็นที่หลอดลมเรานี่รู้ไงครับ
ตอนแรกเป็นสีก็อยากจะไปหาหมอแต่ว่ามันไม่มีเวลาว่าง พอมันไม่มีเวลาว่างเป็นสีก็เลย search ในอินเทอร์เน็ตอ่ะก็เขาบอกว่ามันน่าจะเป็นเกี่ยวกับหลายโรคอยู่แต่ว่าคลับคล้ายคลับคาเป็นสีคิดว่าตัวเองน่าจะแพ้ฝุ่น PM 2.5 ค่ะ
ก็เป็นไปได้ครับเพราะตอนนี้ค่าฝุ่นมันขึ้นสูงแต่ผมว่าครูเพ็ญศรีไปตรวจก่อนดีกว่านะครับถ้าไปมัวลังเลลังเลแบบนี้ เกิดตายขึ้นมาทำไงครับ
ครูเดโช แค่เจ็บคอถึงขั้นตายเลยเหรอคะ
เอ้าครูเพ็ญศรีไม่เคยเห็นเหรอครับบางคนนี่เจ็บหัวไหล่ข้างขวานี่เจ็บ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 เอาตายเฉยเลยไม่ตื่นเลยทีนี้หลับยาวเลย
เพนสียังไม่ได้ทำอะไรหลายอย่างเลยจะมาตายก่อนได้ไงแค่เจ็บคอเนี่ยนะ
โอ้โหพูดเบาได้ครับ
โอ๊ย
เสียงก็ยังมีอยู่
ตายแล้วเจ็บเจ็บแสบๆนี่มันหลายวันแล้วนะคะประมาณอาทิตย์กว่าแล้วเนี่ย
ไปหาหมอเถอะครับคือที่ผมพูดตายเมื่อกี้ผมคือไม่ได้เจตนาจะแช่งครูเพ็ญศรีนะครับความหมายคือผมอยากให้ไปตรวจก่อนเกิดมันมีโรคอะไรที่มันร้ายแรงมันจะได้รักษาทันไงครับขอโทษนะครับผมไม่อยากให้ครูเพ็ญศรีแบบว่าไม่สบายใจ
ทางนี้ค่ะเลย
ครูหาครับ ครู
โอ้ย
หานี่ครับ ครูหาไปเลยครับเนี่ย
อ๋อ
โอ้ยนี่อย่าบอกนะว่าไม่สบายอีกคนโอ้ยนี่ผมต้องเอา พยาบาลมารอตรวจครูที่โรงเรียนแล้วมั้งเนี่ยทำไมมันป่วยๆกันหมดเลยครับเนี่ย
ไม่ได้ป่วยหรอกคือ ไม่หลับไม่นอนเลยนะนอนไม่เต็มอิ่มสักวันเฮ้ย
โอ้ครูหาคะ นอนไม่เต็มอิ่มอะไรเพ็ญศรีหันไปทีไรก็โกนโกนโกนก็นอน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 หลับสนิทเลย
นี่ ครูเพ็ญศรีไอ้ที่ผมไม่ได้หลับได้นอนผมอดหลับอดนอนเนี่ย ก็เพราะคุณนะครับ
อย่ามาโทษกันนะคะ อย่ามาโทษกันนะคะ
ก็ครูเพ็ญศรีนอนกรนทั้งคืนเลยผมก็เลยนอนไม่หลับก็ต้องตื่นมานั่งดูเขากรนอยู่นั่นแหละ
แป๊บหนึ่งนะคะครูหาผู้หญิงที่ไหนเขากลคะบ้าหรือเปล่าคะเอาอะไรมายืนยัน
โอ้ยครูเพ็ญศรีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรื่องนี้ถึงศาลแล้วมั้ง
เอา
มีบอกด้วยรายการโปรด
เปิดเสียงนะเปิดเสียง
เอามาจาก YouTube เอามาจาก YouTube ฟังก็รู้ค่ะเอามาจาก YouTube
ครูนี่เสียงใครอ่ะ
ก็
YouTube ค่ะ
ครูเป็นสีไง
YouTube
นี่อะไรเสียงรถแมคโครขุดเลยปะเนี่ยโค
อยู่ผู้หญิงที่ไหนเขากลนบ้าหรือเปล่าคะ
มันไม่ใช่ YouTube แล้วครูเพ็ญศรี เสียงครูนี่แหละ
เฮ้ยแต่ครูเพ็ญศรีโกนมากๆอย่างนี้มันเส้นเสียงเสียได้นะครับ
ก็ว่าแล้วทำไมเจ็บคอ
แล้วมันจะมีช่วงหยุดหายใจอันตรายนะตายได้นะครูเพ็ญศรี
ตายอีกแล้วเหรอคะ
ครับผม
ครูเดโชให้ฉันตายตลอดเลยนะคะ
เข้าห้องน้ำกดชักโครกด้วยนะ
อ๋อ
โอ้โห รอยเหลืองเท่าเจ้าแขนเชียว
ผมนึกว่างู
เป็นสีไม่คุยด้วยแล้ว
ลืมใช่ไหม
บูลลี่ตลอดเลยสองคนนี้เป็นสีโกรธนะ
คุณสี โอ้โห ทำไมคุณเป็นสีเกงในเก่าจังอะ
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า